ค่ะก็ยังอยู่ในช่วงวันหยุดยาวนะคะ หลายคนถือโอกาสเมื่อช่วงเช้าไปทำบุญกันนะคะซึ่งเราก็ยังอยู่ค่ะติดตามความคืบหน้าในแวดวงบันเทิงศิลปะและก็วัฒนธรรมด้วยนะคะ
ค่ะอืม ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมค่ะ เอาวันนี้ค่ะมาเริ่มด้วยแวดวงพระพุทธศาสนา ซึ่งตอนนี้เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะได้ยินข่าว ซึ่งไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะคะแต่ว่าก็ยังมีมุมมองดีๆเกิดขึ้นค่ะกับเหล่าดาราและคนบันเทิงนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งได้รับตัวแทนเป็นทูตพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งถามว่าพวกเขาเนี่ยต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ หลักๆก็คือต้องเผยแพร่หลักธรรมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็บอกเล่าว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติตามหลักธรรมข้อไหน และที่สำคัญค่ะก็ต้องนะคะมีบทบาทในการเผยแผ่ด้วยนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นแบบอย่างพุทธศาสนิกชนที่ดีค่ะ ก็อาจคุ้นภาพกับเสืออากาศหนุ่มเจ้าสำราญในสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงเจมมานักแสดงหนุ่มชื่อดังได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ในธรรมค่ะ เช่นเดียวกับก้าวสุภัสราธนชาตินะคะ หลายคนก็จดจำเธอคนนี้ได้ในบทเด็กสาวใจแตกค่ะ จากละครซีรีส์เรื่องดังเรื่องฮอร์โมนนั่นเองค่ะ แต่ว่าชีวิตจริงของเธอต้องบอกว่าตรงกันข้ามเลยนะคะ เพราะว่ามักติดตามคุณย่าเข้าวัดตั้งแต่เด็กค่ะคุณกันดา
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้ทั้งคู่กับเพื่อนนักแสดงส่วนหนึ่งก็ได้รับเลือกให้เป็นทูตพระพุทธศาสนาประจำปีนี้ โดยจะทำหน้าที่ร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนานะคะ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหารออกมาให้คนกรุงเทพได้สักการะกันค่ะ หลักธรรมคำสอนที่เรียบง่ายแต่ว่าลึกซึ้งนะคะ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงประกาศในวันอาสาฬหบูชาก็ถือเป็นสิ่งที่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มอย่างออฟสุพนัทเฉลิมชัยเจริญกิจค่ะ ก็ถูกเลือกเป็นหนึ่งในทูตพระพุทธศาสนาปีนี้ด้วยเช่นกันนะคะ รู้สึกว่าเลื่อมใสจนต้องพักไมค์ไปบวชเรียนเพื่อศึกษาพระธรรมเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเลยคุณกันดาคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าได้ซึมซับในธรรมะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่ไม่น้อยค่ะ
จากล่าสุดออฟเองก็เพิ่งจะเพิ่งสึกมาเป็นทิศนะฮะเพิ่งจะบวชมาใช่ก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับผมที่เป็น แบบอย่างที่ดีนะครับผมให้กับคนไทยอะแบบสอนเณรมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะนำสวดทุกครั้งที่ทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ยออฟรู้สึกภูมิใจมากนะครับผมก็
เหมือนเราอ่ะชอบอยู่กับคุณย่าค่ะแล้วคุณย่าก็จะชอบพาไปสวดมนต์ในห้องพักห้องพระตอนแบบตีห้าอย่างเงี้ยคือท่านก็จะแบบว่าก้าวมาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยมาแบบพาสวดมนต์แบบชินบัญชรหรืออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบพาไปตักบาตรสวดมนต์เสร็จไปตักบาตรตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยคือคือท่านชอบแบบเหมือนพาเราไปในในด้านนี้เลยแล้วเราก็รู้สึกแบบเวลาเราเครียดหรือไม่สบายใจเราจะแบบ มีที่พึ่งทางใจคือเราจะไปนั่งสมาธิแล้วก็แบบเหมือนไปไหว้พระอยู่ในห้องพระคนเดียวอะไรเงี้ยเหมือนขอพรให้ท่านช่วยเราแบบผ่านพ้นไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
วันอาสาฬหบูชานั้นก็ถือว่ามีความสำคัญไม่น้อยต่อพุทธศาสนิกชนอย่างเราๆนะคะ ถือว่าเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามองค์ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าช่วงนี้ก็อาจจะได้ยินข่าวที่มักไม่สู้ดีนักนะคะเกี่ยวกับแวดวงพระพุทธศาสนาค่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ส่วนน้อยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับเราค่ะทูตนะคะ
ค่ะ อืม
พระพุทธศาสนิกชนนั้นเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับหน้าที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้ลองไปฟังค่ะ
พระดีๆก็ยังมีอีกเยอะนะคะ คือไม่อยากให้มองว่าเออมีมีพระที่เป็นข่าวเสียหายแล้วพระพุทธศาสนาเราแย่แล้วอะไรเงี้ยแก่นแก่นแท้จริงๆอ่ะคืออยู่ที่หลักธรรมอะค่ะคือเราไม่ต้องไปยึดติดกับตัวบุคคล ยึดติดกับพระสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะคือเรายึดติดกับหลักคำสอนดีกว่าแล้วเราก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดีกว่าค่ะ
มันจิตใจถ้าสมมติว่าจิตใจเราเป็นคนดีต่อยังไงมันก็เป็นคนดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนว่าให้ให้เรายึดมั่นถือมั่นตัวเองแล้วก็ คือเป็นว่าประโยคง่ายๆเลยอะเหมือนที่เบนบอกว่าคิดดีทำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วยให้แบบว่าโลกมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบว่ามนุษย์ทุกคนคิดแบบนี้เหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปยึดถือว่าอุ้ยจะต้องถวายพระแบบในจำนวนเงินเท่านี้ฉันถึงจะรวยฉันถึงจะสบายเบนว่ามันขึ้นอยู่กับการที่เราทำมาหากินด้วยนะ
ค่ะก็มีกิจกรรมนะคะทั้งการมอบรางวัลค่ะทูตพระพุทธศาสนาทูตพระพุทธศาสนานะคะให้กับเหล่าศิลปินนักแสดงและพิธีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุด้วยค่ะนี่ก็ล้วนเป็นหนึ่งในกิจกรรมนะคะที่ทางคณะกรรมการสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาจัดขึ้นในปีนี้ค่ะนอกจากนี้ยังมีการร่วมรณรงค์ด้วยนะคะอยากให้พุทธศาสนิกชนนั้นหันมาค่ะถือศีลห้าแล้วก็ลดละสุราแล้วก็อบายมุขกันด้วยค่ะคุณกันดาคะ
ค่ะ อืม ก็ถือว่าใช้ช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ในการให้ทำความดีกัน
ค่ะ